มันไม่ดีดนะ
ไม่ครับมัดมัดขาทุกตัวแล้วครับ
ฮะ
แต่อาจารย์ระวังไอ้น้ำน้ำที่หางมันกระเด็นใส่นะครับ
โอ้ไม่เป็นไรโอ้ต้องมัดขาด้วยใช่ไหมเนี่ย
มัดครับมัดทุกตัว
โอ้แต่แต่เขาเคยแล้วเนาะ
ครับผม
หูอั้น ตึง
มันจะมันจะชอบเตะเครื่องครับเตะตีเครื่อง
เออ อันอันนี่แสดงว่าจะได้น้ำนมเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ แต่ตัวตัวหลังหลังอาจารย์ปล่อยนมแล้วน่ะ
เนี่ยนะ
ข้างหลังอ่ะนู่นน่ะตัวดำอาจารย์
อ๋ออ๋อ
ปล่อยนมด้วยมันไม่ได้เลยน้ำหมดแล้ว ปล่อยนมออกแล้ว
คือคือเขาปวดเต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
อ๋อ ขึ้นเป็นเส้นเลยเนี่ย
ตอนนี้เราก็ไหลจะปล่อยลงออกครับ เราปล่อยเครื่อง
นี่ปล่อยนมแล้ว นะเครื่องยังไม่ทันมาเลยนี่คืออั้นเต็มที่แล้ว เหมือนคนเลยไงนมคัดใช่ไหม อืม พร้อมที่จะ <coughs> ให้นมละ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดเต้านม นะทำความสะอาดเต้านมอยู่ว่า นะก่อนที่จะทำการ รีดนมนี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน เพื่อเวลาไปบริโภคจะได้สะอาด ถูกหลักอนามัย นะเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเผื่อโดนดีด นะคัด คัดกันทุกตัวเลยนม นะคัดกันทุกตัวเลย ต้องล็อกขาก่อนนะล็อกขาเผื่อ กันดีด โอ้ อ๋อ ใช้เวลารีดอันนี้กี่ตัวนะ
ยี่สิบกว่าตัวครับ
ยี่สิบตัวนี้ใช้เวลารีดประมาณชั่วโมงหมดไหม
ชั่วโมงหนึ่งครับอาจารย์
ชั่วโมงเนาะ
ครับผม สี่เครื่อง
สี่เครื่อง อ๋อ นมพิเศษออกมาก่อนแล้ว นี่เป็นไง คัดเต็มที่เลยฮะอันนี้ เต็มเลยอะนะคัดนี่คัดเต็มที่จัด <coughs> นะพอคัดเต็มที่ก็จะออกมาเอง นะไหลออกมาเองเลยโดยที่ยังเครื่องยังไม่มาเลยนะ
เครื่องต้องรอให้พี่ตรงมาตรวจนม
โอ้
เพราะบางตัวเป็นแล็กโสนะคะ
ต้องเราล้างไว้คอยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม รอ หัวหน้าฟาร์มมา ตรวจความเรียบร้อย อันนี้ลูกกี่เดือนนะตัวเนี้ย
ตอนนั้น น่าจะสองเดือนกว่า
เนี่ยนะ
จ้ะ
อ้าวขี้ไหลเลยเนี่ย
อันนี้เดือนกว่า
เนี่ยนะไอ้นนสองเดือน
ค่ะ
โอ้
ถ้าสามเดือนเลิกเลิกนม
โอ้
กินอาหาร
อันนี้ถัง นะพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ นี่บ้านโยมโตกับโยมอิ๋วนะ นะล้อมรอบด้วยเขา นะเขตนี้อยู่เขตอ่ามวกเหล็ก นะสระบุรี นะเขตติดต่อปากช่อง นะนครราชสีมา โน่นเห็นว่าไงบรรยากาศยอดเขา เป็นธรรมชาติ สวยงามมากโยมสวยงามมากวันนี้มารับของบริจาค นะจากโยม อิ๋ว นะได้รวบรวม <coughs> ญาติโยม นะชาวอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี นะที่จะได้ไปบริจาคให้กับชาวไทยภูเขา ผู้ป่วยติดเตียง
แปดพันหรือเก้าพัน
นะผู้ป่วยติดเตียง
เก้าร้อยสามสิบ
ป้ากูไปเก้าพันเลยวันนี้
นะ
เออป้านับยังไงได้เก้าพัน แปดร้อยเท่าไหร่วะ
เออ
เก้าสิบสามสามบาทมาจากไหนวะ
หรือ หรือจะมา หรือ
หรือจะมาแล้วทำไมไปเป็นเก้าล่ะเฮ้อ
เออ เออ
เออเอาอันแรกเถอะป้า
อืม
ยังไงก็
นับยังไงก็สามมา
จ้า
เออสามมาใช่ไหมน่ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรล่ะตัวเอง
สามมาสามพุทโธ
อืม
พวกเป็นลังเดี๋ยวเราไปที่หลัง
โอ้รองเท้าตรงนี้เสร็จดีนะ
เออ
เดี๋ยวเปียก ในในถุงอันนี้ไปได้นะพี่เพลิร์น
เออไหนขึ้นได้โยน
ถุงอันนั้นมันจะเปียกนะตัวเองว่ะผ้านั้นอ่ะ
อืม
เอ้ยเอานี้ใส่ อ่ะ
จะจานพนวัตสายสีเทาในอีกเส้นนะ สายสัญญาณ อืม
ตัวเองเอาอันนี้ยัดถ้าจะเอาขึ้นไป
อืมเอาสวมปากก็ได้
โอ้เต็มแล้วว่ะ
สวมปากนะ
เต็มแล้วมั้ง
ไอ้ซองไม่มี นี่ก็ได้มั้ง
ซองอยู่
ในบ้านนะ
ที่บ้านมาก
เอาไปหมดละเอาขึ้นได้อีกไหมคะ
turn turn ได้มั้ย
เดินได้อีกไหมคะ
เออ turn turn ได้เดี๋ยววันนั้นจะได้น้อยหน่อย
เที่ยวหลังก็จะไปไม่หมดเลย
เออ เอาที่ของจะเสียก่อน เออ อืม อืม <laughs>